ในช่วงยุคโควิดช่วงนี้เนี่ย มีแมสหรือหน้ากากอนามัยปลอมปะปนอยู่ในตลาดมากถึง 80% ด้วยกัน
Your attention, please. This is the final call for Thailand YSL
สวัสดีครับ
506 bound for Chiang Mai International Airport.
ผม หลุยส์ นรุณ บุญ สาร
To all remaining passengers,
ตอน นี้กำลังจะตกเครื่องแล้วครับ
please proceed to gate number 41 immediately.
โอเคครับ หลังจากที่เรา เกือบตกเครื่องไปเมื่อกี้ ขออนุญาตเปิดรายการใหม่อีกรอบหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ ผมหลุยส์ นรุณ บุญสารนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ InnoLab Channel เหมือนเดิม ซึ่งวันนี้เราอยู่กันที่เชียงใหม่ครับผม เดี๋ยวจะพาทุกคนไปที่ดอยสะเก็ดกัน วันนี้เราจะพาทุกคนไปดู lab หรือห้องปฏิบัติการที่ใช้ในการตรวจสอบคุณภาพของ แมสหรือหน้ากากอนามัยที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับ เราจะไปหาคำตอบกันว่าหน้ากากอนามัยที่มีคุณภาพ และมีประโยชน์จริงๆเนี่ยต้องมีลักษณะแบบไหน แล้วแมสประเภทไหนกันที่เหมาะสมกับการนำมาใช้ในชีวิตประจำวันในยุคนี้มากที่สุด เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะครับ ซึ่งแลบที่บอกไปเมื่อตอนต้นคลิปเนี่ยก็อยู่ในนี้เนี่ยแหละครับ แล้วก็วันนี้นะฮะเรามากับคนพิเศษอีกแล้วครับผม คุณอนุชาพันธ์พิเชษฐ์หรือว่าพี่ออฟแห่ง Thailand Lab International นั่นเองครับผม พี่ออฟครับ
ครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ
ครับ สำหรับตัวผมเนี่ยในวันนี้รู้สึกว่าสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้กันที่นี่นะฮะ อย่างการตรวจคุณภาพของแมสหรือว่าหน้ากากอนามัยที่เราใช้กันทุกวันเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลย เพราะว่านอกจากจะมีประโยชน์กับคนที่ทำงานในห้องแลบแล้ว แล้วก็ยังเป็นประโยชน์ต่อคนดูทั่วไปด้วย
ครับ
ครับ แต่ว่าในมุมมองของ Thailand Lab เองเนี่ยวันนี้มีอะไรน่าจับตามองเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
คือต้องบอกก่อนนะครับว่าในส่วนของ Thailand Lab เองเนี่ยทุกคนจะคิดว่าเราจะเน้นในเรื่องของ lab ที่เกี่ยวกับทางด้านเคมีหรือว่าชีวะนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานทางด้านฟิสิกส์เนี่ยเราก็มีการโฟกัสด้วยนะครับ แล้วก็ในวันนี้เนี่ยเราอยู่ในยุคที่เป็นยุคโควิด -19 และนอกจากนั้นเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องของ PM 2.5 ใช่ไหมฮะค่าฝุ่นที่เห็นอยู่เนี่ยเราห้อยกันทั้งสองคนคือ
ใช่ครับ ครับ
แมสกันฝุ่น PM 2.5 แต่เป็น N95 นะครับ
ครับ
เราก็เลยจะมาดูว่ามาตรฐานของเรื่องหน้ากากอนามัยตรงนี้เนี่ยมีเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เราจะมาดูมาตรฐานของผู้วิจัยในเรื่องของหน้ากากมาตรฐานด้านความปลอดภัยเป็นอย่างไรบ้าง เราเลยมาดูกันในวันนี้นะครับ
ครับ ครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าเรามากันถึงที่เลย เพราะว่าที่เชียงใหม่เองเนี่ยมีปัญหาเรื่องค่าฝุ่นเนี่ยสูงที่สุดในประเทศใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับผม
ดีเลยครับงั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม
ครับ
ครับแล้ววันนี้นะฮะนอกจากจะพามาเยี่ยมชมแลบแล้วก็ไปดูการทดสอบคุณภาพของหน้ากากอนามัยแล้วเนี่ยนะฮะ เรายังมาพูดคุยเกี่ยวกับ เรื่องของเว็บบินาร์ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 20 ด้วยนะฮะ ซึ่งผมจะพาทุกคนไปดูเบื้องหลังในการพูดคุยในการเตรียมตัว ทั้งหลายแบบแอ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 บดูจริงๆเขาไม่ให้ผมถ่ายแต่ว่า ขี้อวดอยากอวด ครับผมอาจารย์ถามเพิ่มเติมนิดนึงครับผมในมุมมองของผู้บริโภคทั่วไปอย่างเงี้ยครับการเลือกใช้แมสในปัจจุบันเนี่ยควรจะเลือกยังไงบ้างครับ
การเลือกใช้แมสในปัจจุบันต้องเลือกก่อนว่า เราจะใช้แมสเพื่อวัตถุประสงค์อะไร
อื
อันแรกเลยนะครับ
มครับ
ไอ้ต้องดูก่อนว่าวัตถุประสงค์เป็นยังไง ถ้าทางการแพทย์เนี่ย อันแรกเลยก็คือแนะนำหน้ากาก ที่เป็นพวก surgical mask หรือหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ นะครับ หรือหน้ากาก N95 ทางการแพทย์ อันนี้ถ้าทางการแพทย์จะมี
อืม
2 อัน
แล้วถ้าเกิดว่าอย่างคนทั่วๆไปที่ใช้ชีวิตตามปกติเลยเขาอยากจะกันตัว PM 2.5 แล้วก็กันโควิดอย่างเงี้ยครับ
ครับ อาจจะต้องพิจารณาหน้ากากที่เป็นหน้ากากการกรองอากาศ หรือหน้ากากกันฝุ่นช่วยได้ คือหน้ากากที่จะกันทั้งฝุ่นและโควิดได้เนี่ยจะต้องเป็นหน้ากากที่เรียกว่าหน้ากากกรองอากาศที่เรียกว่า
อา
respirator
ครับ
เป็นหน้ากากที่มีลักษณะคล้ายๆกับหน้ากาก N95 พวกนี้จะกรองได้ทั้งฝุ่นแล้วก็โควิด
อืม
แต่ถ้าจะ
อืม
concern แค่หน้ากากที่กรองโควิดเนี่ยต้องเป็นพวกหน้ากากอนามัยอย่างเดียว ที่เป็น surgical mask ที่เป็นหน้ากากที่เราใช้แล้วทิ้งที่
อืม
เห็นหลายคนใช้ทั่วไป
ครับ
นะครับ แต่ตัวนั้นไม่ได้ช่วยในการกรอง PM 2.5 ได้ดีมาก
ครับ
นะครับ ถ้าหากเราใส่แล้วมันไม่ฟิตพอดี
ครับผม
ส่วนเป็นหน้ากากที่ ใช้ในการกันฝุ่นใหญ่ กันแบคทีเรียละอองฝอยกันที่แบบ ไม่ได้ซีเรียสมากนักเนี่ยก็จะเป็นพวกหน้ากากผ้า หน้ากากผ้าเนี่ยก็ช่วย
อืม
กันละอองฝอยใหญ่ๆ พวกละอองน้ำลาย พวกกันน้ำลายเวลาพูดอะไรกันเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะใช้พวกหน้ากากผ้า อันนี้เป็นหน้ากากที่ใช้แล้วต้องเว้นระยะห่างทางสังคมด้วย
อืม เออแล้วอย่างหน้ากากไอ้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยที่ผมเอามาอย่างเงี้ยครับมันมีประโยชน์ต่างจากแมสทั่วไปบ้างไหมครับ
ครับ ไอ้หน้ากากพวกนี้เราก็เรียกว่าอยู่ในเกรด respirator เหมือนกันแต่มันจะเป็นพวก
อืม
Full face mask หรือ half face mask พวกนี้เป็นหน้ากากเดิมทีเนี่ยเขาใช้ในงานอุตสาหกรรม
โอ้
นะครับ
ครับ
กรองพวกแก๊สพวกกลิ่นพวกน้ำมันพวกละอองระเหยอะไรต่างๆพวกนี้ถือว่าเป็นเกรดในอุตสาหกรรมแต่ว่าเอามาใช้ข้างนอกก็สามารถใช้ได้แต่ว่าต้องคำนึงเรื่องชั่วโมงการใช้งาน
อืม อ่า
ส่วนใหญ่เขาใช้กันชั่วโมงหนึ่งไอ้ต้องพัก หรือ คือมันจะมี recommendation อยู่ว่าควรใช้ได้กี่นาทีกี่ชั่วโมงเพื่อที่ให้ร่างกายได้พักเพราะว่าพวกนี้มันจะกรองดีแล้วทำให้เกิดการต้านการหายใจสูง
อ๋อก็จะเหนื่อย
แล้วเวลาใช้จะเหนื่อยง่ายเวลา
ครับ
ใส่หน้ากากพวกนี้ไปในที่อับอากาศหรือไปในที่ที่ อากาศเบาบางเนี่ยอาจจะใช้ได้ไม่กี่นาทีแล้วก็ต้องออก นะครับ
จากที่ไปฟังการเตรียมงานของ webinar ครั้งนี้แล้วก็รวมถึงการ สาธิตการทดสอบคุณภาพของแมสหรือหน้ากากอนามัยแล้วเนี่ยยังมีโหความรู้อีกเยอะมากจริงๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมไม่ควรจะเอามา spoil เลยแต่ว่าคันอะ ขอสักนิดนึงเรื่องแรกเลยครับอย่างการเลือกใช้หน้ากากอนามัยเนี่ยทุกคนคงน่าจะเคยเจอปัญหากับการที่ใช้แล้วมีอาการแพ้ระคายเคืองหรือว่าเป็นสิวใดๆก็ตามเนี่ยเราเจอทางออกแล้วครับ วิธีแรกเลยครับเราจะไม่ใช้แมสซ้ำเด็ดขาดใช้วันต่อวันเท่านั้นหรือถ้าเป็นชนิดที่แบบซักได้ก็ต้องเอาไปซัก แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบบอกว่าเอ้ยไม่เคยใช้ซ้ำเลยแต่ก็ยังเป็น เราก็มีทางออกครับการที่จะเลือกใช้หน้ากากอนามัยเนี่ยมันจะมีหน้ากากอนามัยแบบ ระดับที่3มันจะมี3ระดับเลยนะระดับแรกนี่จะเป็นแบบทางการแพทย์ก็ทั่วไประดับที่2คือการแพทย์ที่แบบอาจจะมีการสัมผัสตัวของผู้ป่วยด้วยแล้วแบบที่3ครับคือใช้ในการผ่าตัดและแบบที่3เนี่ยพิเศษตรงที่ว่าเขามีการทดสอบการระคายเคืองมาแล้วเพราะฉะนั้นช่วยได้แน่นอนตรงนี้เรื่องที่2ครับรู้ไหมครับว่าแมสทั่วไปเนี่ยมีวันหมดอายุด้วยนะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยจะอยู่ได้ทั้งหมด3ปีนับจากวันที่ผลิตแล้วก็บรรจุลงผลิตภัณฑ์ถ้าเกิดว่าเลย3ปีไปแล้วจะเป็นยังไงคุณภาพก็จะค่อยๆ drop ลงอย่างเช่นที่เขาบอกว่าสามารถ กรองฝุ่นละอองได้ถึง 95% มันก็จะอาจจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆเหลือ 98.5 อะไรก็ว่าไป เรื่องที่3ครับ รู้ไหมครับว่า ในช่วงยุคโควิดช่วงนี้เนี่ย มีแมสหรือหน้ากากอนามัยปลอมปะปนอยู่ในตลาดมากถึง 80% ด้วยกัน มันเยอะมากเลยนะ 80% เนี่ย โดยมันเริ่มจากการที่ เรารับส่วนประกอบต่างๆเนี่ยมาจากต่างประเทศแล้วพอต่างประเทศมันขาดเนี่ยประเทศไทยก็ขาดแล้วพอแมสขาดทำยังไงเราก็จะเริ่มไปรับส่วนประกอบอื่นๆที่ไม่ได้รับมาตรฐานที่มาตรฐานไม่ถึงมาใช้ในการผลิต
พอแล้วไหมอ่ะพอแล้วไหม
ทำให้ ทำให้เวลาเลือกเนี่ยเราต้องเลือกกันดีๆนะฮะว่าต้องไปดูตามอก.ตาอย.ต่างๆ รวมถึงแหล่งผลิตที่ ต้องได้รับความน่าเชื่อถือด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะฮะ ผมหลุยส์นรุต ลกุลสาร แล้วเจอกันใหม่ใน vlog หน้านะครับ แล้วก็อย่าลืมไปดูตัวเต็มกันนะฮะ วันที่ 20 นะครับผม 20 พฤษภานะครับ Thailand Lab Webinar แล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ